السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องผู้ฟังที่รักและเคารพยิ่งทุกทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ จากการที่ได้นำเอาเรื่องราว ดังที่ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับฟังในรายการตรงนี้ มาโดยตลอดอยากจะบอกกับท่านว่า จริงๆแล้วอัลลอฮฺท่านรักเรามากเหลือเกิน ทำดีนิดเดียวใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในบางเรื่องบางราว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมที่จะให้สวงสวรรค์ทั้งแปด เปิดเพื่อต้อนรับเรา ด้วยกับการใช้เวลา ทำสิ่งที่เป็น ความดีเพียงนาทีหนึ่งหรือบางรูปลักษณ์ก็ให้ทำเพียงสองวินาทีอะไรประมาณนั้น นั่นเป็นสิ่งแสดงให้เห็นความรักอันมากล้นที่อัลลอฮ์พร้อมต่อการที่จะหยิบยื่นให้แก่เรา อย่างเรื่องวันนี้ หัวข้อเรื่องบอกว่าสวงสวรรค์ ในเวลาสองนาที และประตูสวรรค์ทั้งแปดบานเปิดต้อนรับ เชิญเข้าไปได้เลยทางประตูบานใดก็ได้ ใช้เวลาเพื่อโอกาสนี้เพียงห้าวินาทีเท่านั้น จริงๆแล้วก็อาจจะเกิดความสับสนว่าเมื่อกี้พูดสองนาทีแล้วมาตรงนี้มาพูดว่าห้าวินาที คืออย่างนี้ครับ การกล่าวถ้อยคำเพียงสองวินาทีขออภัยครับการกล่าวถ้อยคำเพียงห้าวินาทีเป็นเหตุทำให้ประตูสวรรค์เปิด แต่ก่อนที่จะกล่าวเนี่ยไม่ใช่จู่ๆเราก็กล่าวคำนี้ กรรมวิธีก็คือเอานละหมาดให้ดีเริ่มตั้งแต่ตรงนั้น แล้วอ่านซิกร เอานละหมาดให้ถูกต้องก็ใช้เวลา ล้างหน้าเราจะเริ่มตั้งแต่สุนัตแล้วก็บ้วนปากล้างโพรงจมูกล้างหน้าสามครั้งล้างมือสามครั้งเช็ดศีรษะสามครั้ง แล้วก็ล้างเท้าสามครั้ง ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้น นะครับใช้เวลาเพื่อการกระทำตรงนั้นบางทีก็ประมาณสองนาทีจึงจะถือว่าการอนุละหมาดนั้น น่าจะกล่าวได้ว่าเป็นการอนุละหมาดที่ ครบและก็สมบูรณ์ ใช้เวลาไปตรงนั้นสองนาทีและก็อีกห้าวินาทีทำอะไร ที่บอกว่า เข้าสวรรค์ประตูบันไดก็ได้ใช้เวลาเพียงห้าวินาทีเท่านั้น นั่นก็คือหลังจากเราได้เสร็จสิ้นจากการอนุละหมาดแล้ว เราก็ขอดุอา ประตูสวรรค์ทั้งแปดบานจะเปิดให้แก่เรา ที่จริงแล้วตรงนี้ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมครุสัมพันธ์ ได้บอกว่าเวลาอนุละหมาดแล้วเนี่ยกล่าวคำว่าอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ ซึ่งแปลว่าข้าขอปฏิญาณว่าแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และแท้จริงมุฮัมมัด เป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ จะกล่าวถ้อยคำนั้นหรือจะกล่าวคำว่า อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะจอัลนีมินัตตะวาบีนวะจอัลนีมินัลมุตะตะฮิรีนหะดีษเนี่ยรายงานโดยติรมิซี และได้ความว่าเราใช้เวลาประมาณสองนาที ด้วยกับการเอาละหมาดเริ่มตั้งแต่การล้างมือบ้วนปากล้างโพรงจมูกแล้วก็ เอาละหมาดจนกระทั่งถึงการล้างเท้าเสร็จแล้วเราจะขอดุอาว่าอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ จะกล่าวคำนี้หรือจะกล่าวคำว่าอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะจอัลนีมินัตตะวาบีนวะจอัลนีมินัลมุตะต ฮิรีนเพียงแค่นี้แหละครับ สิ่งที่เราได้รับก็คือสวงสวรรค์ ซึ่งมีประตูทั้งแปดบาน จะเปิดต้อนรับเพื่อให้เราเข้าไปประตูบานใดก็ได้ เรามีโอกาสได้ทำอย่างนี้ เราใช้เวลากับการทำอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งกับคำอ่านนี้เพียงสองวินาที และก็กรรมวิธีทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเอาละหมาดก็ใช้เวลาประมาณสองนาที การอ่านประมาณสองวินาทีหรืออ่านประมาณห้านาทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนแรกก็สองวินาที อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ นะครับส่วนจะเป็นถึงห้าวินาทีก็คืออัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะจอัลนีมินัตตะวาบีนวะจอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีน เท่านั้นแหละครับ เอาละหมาดวันละกี่ครั้ง ประตูสวรรค์ก็จะเปิด ให้เรา ได้มีโอกาสเลือกเข้าบานใดก็ได้นี่คือสิ่งที่ได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้าของเราพระองค์ทรงรักเราและก็เปิดโอกาสให้แก่เราเพื่อที่เราจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์ ไม่ได้มีความปรารถนาจะเอาเรายัดเอาใส่ในนรกเลยเพราะความดีเพียงเล็กน้อยอย่างนี้ นะครับก็เป็นความดีที่ทำให้อัลลอฮ์ถึงกับเปิดประตูสวรรค์ทั้งแปดประตู ที่ว่าต้องขอบคุณสมาคมครูสัมพันธ์ก็เพราะถ้าเราไปดูไปคลิกดูตำราเรียนของครูสัมพันธ์เราจะพบว่าหลังจาก ได้เอาละหมาดแล้วมีสุนัตให้กล่าวอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะจอัลนีมินัตตะวาบีนวะจอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีน เราจึงพบคนเวลาเอาละหมาดแล้วบางทีเขาก็ยืนหันหน้าไปทางกิบลัตแล้วก็ขอดุอา ซึ่งนั่นเป็นกรรมวิธีที่เป็นสุนนะของท่านนบีดังที่เราได้รับรู้อย่างไรก็ตามครับไม่ควรปล่อยให้เวลาแม้เพียงวินาทีเดียวหลุดลอยไปเพื่อที่เราจะไม่ได้รับมูลค่าเพิ่มไม่ได้รับสิ่งตอบแทนใดๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปในเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ที่อาจจะฟังและก็ไม่สามารถที่จะจดได้ทัน ผมอยากจะเรียนกับท่านว่ามีหนังสือ หนังสือที่ได้นำมาเป็น เป็นสายเมนเป็นองค์ประกอบในการให้ข้อมูลทางวิชาการในเรื่องต่างๆเหล่านี้มีชื่อว่าพิชิตเทือกเขาแห่งความดีหรือทางด่วนสู่สวรรค์นะครับมีเรื่องเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสอง ครับสำหรับวันนี้ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ได้ประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัลลอฮุลมัสอูลอัยยะฮดียนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีล วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์